ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค สัพพวรรคที่สาม สัปปายสูตรที่หนึ่ง สามสิบสี่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงข้อปฏิบัติอันเป็นที่สบายแก่การเพิกถอน ซึ่งความสำคัญสิ่งทั้งปวงด้วยตัณหา มานะ และทิฏฐิแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็ข้อปฏิบัติอันเป็นที่สบายแก่การเพิกถอนซึ่งความสำคัญสิ่งทั้งปวงด้วยตัณหา มานะ และทิฏฐิเป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในศาสนานี้ ย่อมไม่สำคัญซึ่งจักษุ ในจักษุ แต่จักษุ ว่าจักษุของเรา ย่อมไม่สำคัญรูป ย่อมไม่สำคัญซึ่งจักษุวิญญาณ ย่อมไม่สำคัญซึ่งจักษุสัมผัส ย่อมไม่สำคัญซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย ในเวทนานั้น แต่เวทนานั้น ว่า เวทนานั้นเป็นของเรา ดูกระภิกษุทั้งหลาย เพราะสิ่งใดที่ตนสำคัญไว้ เป็นที่ให้สำคัญ เป็นแดนให้สำคัญเป็นเหตุให้สำคัญว่า เป็นของเรา สิ่งนั้นล้วนเป็นอื่นออกไปจากที่สำคัญนั้น คือ สัตว์ในภพก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น สัตว์โลกย่อมเพลิดเพลิน เฉพาะภพเท่านั้น ย่อมไม่สำคัญซึ่งจักษุ ในจักษุ แต่จักษุว่า จักษุของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งรูป ในรูป แต่รูป ว่ารูปของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งจักษุวิญญาณ ในจักษุวิญญาณ แต่จักษุวิญญาณว่า จักษุวิญญาณของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งจักษุสัมผัส ในจักษุสัมผัส แต่จักษุสัมผัสว่า จักษุสัมผัสเป็นของเรา ย่อมไม่สำคัญซึ่งสุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย ในเวทนานั้น แต่เวทนานั้น ว่าเวทนานั้นเป็นของเรา ดูกระภิกษุทั้งหลาย บุคคลนั้นย่อมไม่สำคัญซึ่งขันธ์ธาตุและอายตนะในขันธ์ ธาตุและอายตนะ แต่ขันธ์ธาตุและอายตนะว่า ขันธ์ธาตุและอายตนะเป็นของเรา บุคคลผู้ไม่สำคัญอยู่อย่างนี้ ย่อมไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก เมื่อไม่ถือมั่น ย่อมไม่สะดุ้งกลัว เมื่อไม่สะดุ้งกลัวย่อมปรินิพพาน ได้เฉพาะตนทีเดียว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ดังนี้ ดูกระภิกษุทั้งหลายอันนี้แลคือข้อปฏิบัติอันเป็นที่สบายแก่การเพิกถอน ซึ่งความสำคัญสิ่งทั้งปวงด้วยตัณหา มานะและทิฏฐิ ดูกระภิกษุทั้งหลายให้ ทำสบายเพิกถอนรอนตัณหา ทำวางละมานะทิฏฐิพา ทำนั้นหนาละได้สบายใจ ภิกษุธรรมสำคัญละจักษุอยู่ จักษุสู่ไม่สำคัญนั้นรูปให้ จักษุเห็นไม่สำคัญวิญญาณไป จักษุได้ไม่สำคัญสัมผัสมา สุขทุกข์ให้ไม่สำคัญนั้นรับสู่ เวทนาอยู่อทุกขมะสุขไม่รุกหา สิ่งเสพให้เวทนาสัมผัสมา ปัจจัยหาละให้ไม่สำคัญ ให้สำคัญนั้นธรรมนำสู่ให้ เป็นปัจจัยส่งต่อก่อภพนั้น ย่อมเพลิดเพลินเจริญเหตุเวทนาพลัน ย่อมสำคัญยึดไว้ปัจจัยมี ไม่สำคัญจักษุซึ่งถึงมีอยู่ จักษุสู่ไม่สำคัญนั้นแต่นี้ จักษุเห็นเป็นรูปแต่เพียงมี จักษุดีที่ใช้ในรูปธรรม ไม่สำคัญซึ่งวิญญาณการมีให้ สำคัญไร้ในวิญญาณการสู่นำ ไม่สำคัญนั้นแต่แค่รูปธรรม ไม่ถลำสำคัญนั้นสู่มี ไม่สำคัญในขันธ์นั้นแค่ธาตุ วางละขาดอายตนะสละหนี ไม่สำคัญยึดมั่นอะไรมี ในโลกนี้สิ้นให้ ไม่สำคัญ ความสะดุ้งยุ่งหาไม่พาให้ ความกลัวได้ไม่มีที่ให้หวั่น ความรู้ชัดขจัดสิ้นกิเลสทัน ความจบวันพรหมจรรย์ นั้นสิ้นแล